ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามช่อง DK Autogarage ของเราเพื่ออัปเดตข่าวสารรถยนต์รุ่นใหม่ รีวิวล่าสุด และเนื้อหาพิเศษที่คุณไม่ควรพลาด วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ 2025 GWM Tank 300 รถ SUV Off-road สไตล์หรูที่ได้รับการพัฒนาเพื่อตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมือง และการลุยทางทุรกันดารแท้ง 300 รุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับดีไซน์ที่โดดเด่นและบึกบึน เน้นความแข็งแกร่งแบบ SUV แท้ๆเส้นสายตัวถังดูทันสมัยกว่าเดิม กระจังหน้าแบบโครเมียมขนาดใหญ่ติดโลโก้ GWM อย่างโดดเด่นไฟหน้า LED ดีไซน์สี่เหลี่ยมผสมความคลาสสิกและความล้ำสมัยในคันเดียว บริเวณด้านข้างเสริมด้วยซุ้มล้อขนาดใหญ่และล้ออลลอยดีไซน์ใหม่ที่ดูแข็งแรงพร้อมลุยทุกเส้นทาง ในส่วนของขุมพลังแท้ง 300 ปี 2025 ใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2.0 ลิตร ให้กำลังสูงสุดประมาณ 220 แรงม้า แรงบิด 380 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่ตอบสนองได้รวดเร็วและนุ่มนวล ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อพร้อมโหมดการขับขี่หลากหลาย รองรับทั้งโหมดถนนเรียบโหมดโคลนทรายและหินช่วยให้ผู้ขับมั่นใจได้ในทุกสถานการณ์ โครงสร้างตัวถังใช้เทคโนโลยีเฟรมแชสซีเสริมความแข็งแรง มาพร้อมระบบบล็อกเฟืองท้ายไฟฟ้าเพิ่มประสิทธิภาพการไต่ทางชันหรือทางลื่น ถ้าพูดถึงภายในห้องโดยสารแท้ง 300 จัดเต็มความหรูหราและอุปกรณ์อำนวยความสะดวก เบาะหนังแท้คุณภาพสูงนุ่มสบายพร้อมระบบปรับไฟฟ้าและฟังก์ชันอุ่นเบาะ แผงคอนโซลหน้าตกแต่งด้วยวัสดุ soft touch และงานประกอบที่พิถีพิถัน หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงรอบทิศทางลำโพงคุณภาพสูง มาตรวัดดิจิทัลแสดงข้อมูลการขับขี่ครบถ้วน นอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกอุณหภูมิซ้ายขวา พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง แท้ง 300 ใหม่ยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัยขั้นสูง มาพร้อมระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนจุดอับสายตากล้องมองรอบคัน 360 องศา และระบบช่วยถอยจอดอัตโนมัติถุงลมนิรภัยรอบคัน และโครงสร้างตัวถังนิรภัยเสริมความอุ่นใจในทุกการเดินทาง รถคันนี้เหมาะทั้งการใช้งานประจำวันและการออกทริปไกลๆด้วยความจุห้องเก็บสัมภาระขนาดใหญ่ที่สามารถพับเบาะได้หลากหลายรูปแบบ การออกแบบช่วงล่างก็เป็นอีกจุดเด่นแท้ง 300 ใช้ระบบกันสะเทือนอิสระด้านหน้าแบบปีกนกคู่และด้านหลังแบบคอยสปริง ให้ความนุ่มนวลเวลาใช้งานในเมือง และยังคงความมั่นคงเมื่อขับบนถนนลูกรัง พวงมาลัย power ไฟฟ้าให้ความแม่นยำสูง การตอบสนองของคันเร่งและระบบเบรกทำได้ดี ให้ความมั่นใจเวลาเร่งแซงหรือชะลอความเร็ว นอกจากนี้แท้ง 300 ยังมีระบบตรวจจับแรงดันลมยาง และโหมดควบคุมความเร็วขณะลงทางชันเพื่อความปลอดภัยเพิ่มขึ้น ถ้ามองจากมุมความคุ้มค่าแท้ง 300 ถือเป็นรถออฟโรดที่มีสมรรถนะโดดเด่นพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยในราคาที่เอื้อมถึงได้เมื่อเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มเดียวกัน ไม่เพียงแต่ความแข็งแกร่งในการลุยเท่านั้น แต่ยังให้ประสบการณ์การขับขี่ที่สะดวกสบายเหมือน SUV ระดับพรีเมียมสำหรับใครที่มองหารถยนต์ที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางผจญภัย รถคันนี้คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆ หากคุณชื่นชอบรีวิวนี้ฝากกดติดตามช่อง DK Autogarage ของเราไว้ด้วยนะครับ เราจะพาทุกคนไปสำรวจรถรุ่นใหม่ทั้งในไทยและต่างประเทศแบบละเอียด พร้อมข้อมูลสเปคราคาจุดเด่นจุดด้อยเพื่อให้คุณตัดสินใจก่อนซื้อได้อย่างมั่นใจ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณที่ติดตามชม แล้วพบกันใหม่ในรีวิวต่อไปสวัสดีครับ